เปิดสามเงื่อนไขสุดท้ายทีมชาติไทยจะคว้าตั๋วไปฟุตบอลโลก ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยยังไม่หมดหวังที่จะคว้าตั๋วใบที่หกไปลุยศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายประเทศออสเตรเลียนิวซีแลนด์ซึ่งทีมชาติไทยลงสนามรอบเพลย์ออฟนัดแรกแพ้ให้กับเวียดนามไปศูนย์ประตูต่อสองแต่ทีมชาติไทยยังมีอีกหนึ่งแมตช์ที่จะต้องชี้ชะตาไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายโดยทีมชาติไทยจะพบกับไต้หวันและอีกหนึ่งนัดของเวียดนามก็จะพบกับไต้หวันด้วยเช่นกันเปิดสามเงื่อนไขทีมชาติไทยกับโอกาสคว้าโควต้าใบที่หกไปฟุตบอลโลกเงื่อนไขที่หนึ่งทีมชาติไทยจะต้องชนะไต้หวันด้วยผลต่างประตูให้มากที่สุดหรืออย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสามประตูเพื่อให้มีผลต่างประตูดีกว่าเวียดนามเงื่อนไขที่สองเมื่อเข้าเงื่อนไขที่หนึ่งต่อจากนั้นไปลุ้นคู่ระหว่างไต้หวันกับเวียดนามต้องลุ้นให้ไต้หวันเอาชนะเวียดนามด้วยผลต่างประตูไม่เกินสองลูกเพื่อให้ผลต่างประตูของเวียดนามและไต้หวันเป็นรองทีมชาติไทย เงื่อนไขที่สามหากเข้าเงื่อนไขเพียงข้อเดียวในข้อที่หนึ่งแล้วข้อที่สองไต้หวันเอาชนะเวียดนามด้วยผลต่างประตูเพียงหนึ่งประตูต้องลุ้นให้เวียดนามจากผลการแข่งขันทั้งสองนัดมีผลต่างของประตูน้อยกว่าทีมชาติไทย ส่วนข่าวต่อมาสะเทือนทีวันมาดามแป้งได้กุนซือตัวท็อปมาแก้สถานการณ์ท่าเรือโค้ชโชคคัมแบ็กการท่าเรือ เอฟ ซี ภายใต้การนำทีมของโค้ชอู๊ดสวุฒิตีพันธ์อยู่ในช่วงผลงานกำลังย่ำแย่อย่างมากไม่ชนะใครมาห้าเกมติดต่อกันแล้วพาทีมตกรอบบอลถ้วยทั้งสองรายการไม่ว่าจะเป็นลีกคัพและช้าง เอฟ เอ คัพที่เพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ให้กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดล่าสุดทำเอาฮือฮาวงการฟุตบอลไทยเมื่อมีรายงานว่ามาดามแป้งนวลพาน้ำซำหัวเรือใหญ่แห่งทัพสิงห์เจ้าท่าได้ทำการดึงตัวโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์อดีตเฮดโค้ชใหญ่กลับมาเข้าทำงานทีมอีกครั้งแต่การมาครั้งนี้ไม่ได้เข้ามาทำหน้าที่กุนซือแต่จะนั่งเก้าอี้ทำหน้าที่ที่เป็นที่ปรึกษาโดยยังคงมีโค้ชอุ๊ดสวุฒิตีพันธ์นั่งตำแหน่งเก้าอี้กุนซือของทีมต่อไปซึ่งโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์เคยสร้างชื่อพาการท่าเรือ เอฟ ซี ผงาดคว้าแชมป์ช้าง เอฟ เอ คัพได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรมาแล้วในปี สองพันสิบเก้า ก่อนที่ปี สองพันยี่สิบ จะแยกกับการท่าเรือและปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาถูกแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม และปี สองพันยี่สิบสอง เขาจะกลับมาช่วยทีมการท่าเรือ เอฟ ซี ยกระดับทีมอีกครั้ง ส่วนข่าวต่อมาผอ. บี จี ปทุมยูไนเต็ดชื่นชมฟอร์มดาวยิงทีมชาติสิงคโปร์ที่ซัดประตูได้ต่อเนื่องโดยสุรชัยจตุพัฒน์พงศ์ผู้อำนวยการและกุนซือรักษาการสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดชื่นชมฟอร์มอันยอดเยี่ยมของอิกซานฟานดี้หลังซัดประตูอย่างต่อเนื่องในเกมที่ช่วยทีมเอาชนะการท่าเรือ เอฟ ซี สองประตูต่อศูนย์ในศึกฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพฤดูกาล สองพันยี่สิบ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย นัดตกค้างเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวยิงวัย ยี่สิบสอง ปีดีกรีทีมชาติสิงคโปร์ ซึ่งเป็นลูกชายของฟานดี้อามัดตำนานแข้งเมอร์ไลออน ปรับตัวกับฟุตบอลไทยได้ดีขึ้นต่อเนื่อง หลังกดอีกหนึ่งลูก ช่วยให้เดอะแรบบิทเอาชนะการท่าเรือ เอฟ ซี สองประตูต่อศูนย์ ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ ช้าง เอฟ เอ คัพ ปี สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ซึ่งอิฟานฟันดี้ซัดไปแล้ว ห้า ประตูรวมทุกรายการให้กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดที่สำคัญยังยิงประตูได้ครบทั้ง สาม รายการที่ลงเล่นประกอบไปด้วยรีโวไทยลีก ช้าง เอฟ เอ คัพ และรีโวลีกคัพนะครับ ส่วนข่าวต่อมาทีมดังไทยลีกเตรียมประกาศเปลี่ยนโค้ชเร็วๆนี้ หลังผลงานดิ่งลงเหวเพื่อหวังกอบกู้สถานการณ์เผยเป็นคนคุ้นเคยที่ร่วมงานกันมาแล้วและจะขยับโค้ชปัจจุบันขึ้นนั่งแท่นที่ปรึกษาทีม สโมสรดังในศึกรีโวไทยลีกทีมหนึ่งไม่สามารถต้านทานกระแสถาโถมจากแฟนบอลได้หลังจากผลงานในช่วงเลกสองตกต่ำอย่างหนักจนแทบหมดโอกาสลุ้นแชมป์ไปแล้ว ล่าสุดทีมดังกล่าวเตรียมแก้ปัญหาด้วยการเปลี่ยนหัวหน้าผู้ฝึกสอน ซึ่งเป็นโค้ชชาวไทยที่เคยร่วมงานกับทีมมาก่อนในอดีต และจะเข้ามาทำงานร่วมกับโค้ชคนปัจจุบันที่จะถูกขยับขึ้นไปนั่งตำแหน่งที่ปรึกษาฝ่ายเทคนิค โดยก่อนเกมนัดสุดสัปดาห์นี้สโมสรจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการ เพื่อให้โค้ชคนใหม่สามารถเข้ามาคุมทีมข้างสนามได้ทันที และล่าสุดวันนี้กุนซือคนดังกล่าวก็ได้เข้ามาร่วมคุมทีมฝึกซ้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนข่าวสุดท้ายทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นเอาชนะไทย เจ็ดประตูต่อศูนย์ในการแข่งขันรอบก่อนรองชนะเลิศฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสอง ส่งผลให้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสาม ที่ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์เป็นเจ้าภาพร่วมกัน และกลายเป็นการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายเวิลด์คัพครั้งที่ เก้า ของทีมชาติญี่ปุ่น ซึ่งพวกเธอผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แม้ว่าในเวทีระดับทวีปญี่ปุ่นอาจจะได้แชมป์เอเชียเพียงแค่ สอง ครั้ง เมื่อเทียบกับจีนที่คว้าแชมป์ไป แปด ครั้ง แต่พวกเขากลายเป็นทีมฟุตบอลหญิงทีมเดียวในโลกนี้ที่มีสถิติที่ดีที่สุดจนถึงปัจจุบัน เพราะทีมฟุตบอลหญิงญี่ปุ่นสามารถก้าวไปคว้าแชมป์โลกได้ครบทุกรุ่นที่ฟีฟ่าจัดการแข่งขัน รวมไปถึงยังคว้าแชมป์ทวีปเอเชียครบทุกรุ่นเช่นกัน แม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะเป็นทีมที่ดีที่สุดของโลก แต่ก็ไม่สามารถก้าวไปคว้าแชมป์โลกได้ครบทุกรุ่นในการแข่งขันที่จัดโดยสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ โดยทีมชาติหญิงญี่ปุ่นชุดใหญ่แชมป์โลกปี สองพันสิบเอ็ด ทีม ยู สิบเจ็ด ทีมชาติหญิงญี่ปุ่นแชมป์โลกปี สองพันสิบสี่ ทีม ยู ยี่สิบ ทีมชาติหญิงญี่ปุ่นแชมป์โลกปี สองพันสิบแปด สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสอง รอบรองชนะเลิศญี่ปุ่นจะลงสนามพบกับจีนในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ